วันนี้จะมาเล่าเรื่องของความเชื่อเรื่องของแขก และวิธีการป้องกันของแอร์โฮสเตสที่ต้องไปทำงานและไป base อยู่ที่ทางตะวันออกกลางให้ฟังว่าในทางศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องของความตายของคนเนี่ยที่ต่างไปจากความเชื่อของคนพุทธ คือทางพุทธเราก็จะเชื่อว่าคนตายเนี่ยจะไปอยู่ในภพภูมิที่ต่างกันใช่ปะมีวิญญาณ มีสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทาง แต่ในทางของอิสลามอะค่ะจะไม่มีเรื่องวิญญาณที่คงอยู่หลังความตาย ในทางอิสลามค่ะเขาจะมีคำว่าชัยตอน หรือก็แปลว่าผู้ที่มีฤทธิ์เป็นปีศาจร้ายหรือว่าเป็นซาตานนั่นเองนะคะ ซึ่งชัยตอนเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามที่รกร้างซากปรักหักพัง หรือว่าแบบที่สกปรกต่างๆ เช่นตามป่าเขารกทึบ หรือแม้กระทั่งห้องน้ำหรือว่าสถานที่รกร้างที่มีรูปปั้นทั้งหลาย ชัยตอนเป็นได้ทั้งสิ่งที่มีแล้วก็ไม่มีชีวิต ไม่เคารพเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า แล้วก็พยายามล่อลวงให้มนุษย์หลงกล ไปกลั่นแกล้งมนุษย์บ้าง แปลงร่างให้คนหวาดกลัว และทำให้คนหันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของมีฤทธิ์ที่ไม่ได้อยู่ในตามหลักศาสนาอิสลาม หรือถ้าแปลเป็นภาษาพุทธอะค่ะถ้าเข้าใจง่ายๆชัยตอนก็คล้ายๆกับพวกอวิชชาหรือว่าพวกนอกศาสนานั่นเอง อันนี้ครูนกอาจจะขอไม่ลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อตามศาสนานะคะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ค่ะครูจะขอมาแชร์เรื่องราวของความเชื่อเพื่อป้องกันผีหรือชัยตอนตามฉบับของแอร์สายการบินแขกนะคะ อย่างบนเครื่องบินของสายการบินทางตะวันออกกลางเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางซาอุเอติฮัดเอมิเรตส์คาตาร์เนี่ยค่ะตอนที่ผู้โดยสารเขาขึ้นเครื่องมาแล้วเนี่ยแอร์ก็ greeting ทักทายใช่ไหมคะเขาจะเปิดเป็น boarding music หรือว่าเพลงบรรเลงเพราะๆอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่พอผู้โดยสารขึ้นมาครบ แล้วพอแอร์ปิดประตูเครื่องบินเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เครื่องจะออกก็จะมีการเปิดเสียงสวดมนต์ที่ว่า เบสมิลลาห์รห์มาระฮีมนะคะ คือต้องขออภัยถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะมีความหมายแปลว่าด้วยนามของพระอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาปราณีอยู่เสมอนะคะ สายการบินเราจะเชื่อว่าประตูและหน้าต่างบานใดที่มีการกล่าวพระนามของพระอัลเลาะห์แล้วเนี่ยภูตผีวิญญาณปีศาจร้ายก็จะเข้าประตูหน้าต่างบานนั้นไม่ได้ การสวดบทนี้ก็จะเป็นการป้องกันวิญญาณปีศาจร้ายให้เครื่องบินสามารถทำการบินได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้นะคะ ชาวมุสลิมก็จะมีความเชื่อที่ว่าบ้านหลังใหญ่ๆแต่ว่าไม่มีคนอยู่ มันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชัยตอนเช่นกันเรียกว่าเป็นสวรรค์ของพวกนี้เลยแหละ อันนี้จริงๆมันก็คล้ายๆกับหลักฮวงจุ้ยของจีนเนาะที่เขาว่าถ้าบ้านหลังใหญ่ๆ คนอยู่น้อยๆ มันจะเหมือนมีพลังงานหยินหรือว่าพลังงานเย็นของสิ่งไม่มีชีวิตก็จะเข้ามาแทน ถ้าคนต้องเข้าไปอยู่ก็จะอยู่แบบไม่ค่อยสุข แต่ประเด็นก็คือในอพาร์ตเมนต์หรือว่าในคอนโดลูกเรือเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบมี สองถึงสาม ห้องนอน และอย่างของครูเนี่ยมันจะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าตารางเมตรนะคะ มีทั้งห้องครัวห้องรับแขกชุดโซฟาใหญ่มากวันไหนที่ต้องอยู่คนเดียวนะอุ้ยวังเวงมากค่ะไขประตูเข้าบ้านเนี่ยจะบอกเลยว่าขนลุกทุกครั้งเลยค่ะ บางทีนอนๆอยู่อะได้ยินเสียงลูกบิดประตู บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนว่า flatmate อะลากกระเป๋ากลับมาแล้วแต่จริงๆเขาไม่ได้อยู่บ้าน ยิ่งวันไหนนะที่ครูต้องหยุดแบบต่อกันหลายๆวันแล้วอยู่บ้านแบบไม่มีใครเนี่ยมันวังเวงอะเรียกว่าซึมเศร้าจริงๆเลยนะซึ่งตรงนี้ค่ะทางอิสลามเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเจอบ้านแบบใหญ่ๆแต่คนน้อยๆแบบที่ครูต้องอยู่เนี่ยค่ะอย่าไปวางรูปวาดหรือว่ารูปปั้น รูปบูชาที่เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะดึงดูดชัยตอนให้เข้ามาสิงสู่ในนั้น และถ้าต้องอยู่คนเดียวหรือค่ำคืนยามดึกเนี่ยค่ะชัยตอนหรือว่าวิญญาณร้ายเนี่ยก็จะออกมาปาร์ตี้กันเต็มบ้านเลย เรื่องที่ สาม ค่ะ คนมุสลิมเขาจะถือเรื่องของการใช้มือขวาในการทานข้าวด้วยนะคะ เพราะว่ามือซ้ายเนี่ยค่ะคือมือของชัยตอนชัยตอนมันจะรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มด้วยมือซ้ายของมัน คนมุสลิมจึงถือมากในการใช้มือขวาหยิบจับรับประทานอาหาร และอย่างแอร์โฮสเตสสายการบินทางตะวันออกกลางเนี่ยค่ะก็มีข้อบังคับว่าเราจะต้องใช้มือขวาในการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้โดยสารเท่านั้นค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ ทุกที่มีความเชื่อมีสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้และอยู่เหนือธรรมชาติ ยังไงการที่เราเรียนรู้เรื่องความเชื่อท้องถิ่นที่เราไปอยู่เนี่ยมันก็สำคัญนะคะ เพราะว่าความเชื่อเรื่องผีสางเนี่ยสุดท้ายมันก็ถูกผนวกกลืนเข้ากับจารีตประเพณีของที่นั้นๆ และทุกศาสนาสอนเหมือนกันค่ะ คือให้บูชาสิ่งที่ควรบูชา ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรมีฤทธิ์เห็นอะไรขลังก็เอามาเป็นที่พึ่งบูชาไปหมดอันนี้ไม่ดีแน่นอนค่ะ